สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ เช้าวันนี้ก็ มาเจอ อาหารอร่อยๆนะครับให้กับสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนาครับแม่ๆครับ โอ้โห สวยมากๆครับ ดูแม่ควานครับ แผนกเกี่ยวนะฮะ รถกระบะเข้าไม่ได้ครับเข้าได้แต่รถซาเล้งครับ สู่เขาแม่ควานสู่เขา ลูกสาวห้องกินหลาย
สู้ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้เห็นอย่างนี้นะครับถ้าแห้งๆอย่างนี้นะครับตอนเย็นผมมาอีกแน่ฮะ ก็จะได้ประหยัดต้นสับปะรดเนาะแม่ควรเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะให้เขากินเลย
ครับ บางทีต้นสับปะรดกินเยอะไม่ค่อยได้นะฮะ เอาพอสมหัวสมควรนะครับอุ้ยอย่าแม่แม่แม่ครับงามมิลีครับแม่แม่จ๋า โอ้โห เล่นเอาแม่ควรไม่เหนื่อยเลยฮะเหนื่อยไหมครับ
ไม่ค่ะสู้ๆค่ะ
เพื่อลูกสาวครับแม่ควรบอกครับเจอหญ้าสวยๆอย่างนี้นะครับ ถึงแดดจะร้อนนะฮะดูแสงแดดครับแม่แม่ ถ้ามาตอนเช้าน้ำหมอกจะเยอะนะครับน้ำน้ำค้างจะเยอะนะครับสองสาวจะทานไม่ค่อยดีนะครับ แม่ควรเลยว่ามาสายๆหน่อยครับ แดดร้อนก็ไม่เป็นไรนะครับสู้เพื่อลูกสาวครับ ช้างเลี้ยงคนคนเลี้ยงช้างครับแม่แม่ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันและกันนะฮะ โอ้โหดูครับมือไฟครับมือไฟนะฮะ ก็ไม่ควรเป็นแผนกเกี่ยวเหมือนเดิมครับเช่นเคยนะฮะ น้องควรก็จะเป็นแผนกแบกนะครับ <laughs> ไม่ควรบอกว่าหญ้าแบบนี้นะไม่ต้องห่วง ขอเวลาแค่สามสิบนาทีพอครับ โอ้โหครับไม่มีอะไรปนปนเขาเรียกยังเกาะ
นาเปีย
บ่มีหยังแกมเลยเนาะ
เงินค่ะมีนิดเดียว
ครับ ภาษาอีสานว่าบ่มีหยังแกลมเลยครับแกมก็คือพวกเครือพวก พวกอ่าใบ ใบเหม็นๆที่ช้างไม่กินนะฮะ
ผิวค่ะได้ผิว
นี่นี่นี่ครับอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่ควร
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะมีน้
นี่นะฮะใบเหม็นๆนะฮะ ช้างจะไม่กินนะครับลูดออกครับนี่ โอ้โหเอาแค่นี้ก็พอละวะครับ เนาะ เนี่ยให้มันทะลุหน้านี้เวลานั้นจะได้ขับรถมาง่ายๆโอ้โหครับนี่ครับต้องเป็นคนสั่งบ้างนะฮะ
ำครับผม
<laughs> สวยงามครับแม่ๆครับ โอ้ยอิ่มอกอิ่มใจน้ำสาวๆเด้จะได้กินของแซ่บ วันนี้ก็แม่ควรสั่งต้นสับปะรดให้อีกหนึ่งคันรถนะฮะ ช่วงนี้ก็นานๆได้สั่งนะครับก็ได้ทานสองอาทิตย์ครับ เพราะว่า ขยันเกี่ยวหญ้าครับหญ้าเยอะนะฮะ ต้นสับปะรดก็จะไว้ให้กินตอนกลางคืนครับก่อนก่อนสองสาวนอนครับตอนตอนกลางวันก็อ่า โยนปะปนกันบ้างนะครับ
ควานขับรถเข้ามาเลยก็ได้นะ
คะคะกันบ้างนะฮะ
ควาน
ครับ
ขับรถเข้ามาเลยก็ได้นะ
ต้องยกหญ้าขึ้นก่อนนะครับ
เหรอคะ
ครับ
แบกไปเลยนะไม่ต้องขับมานะ
แบกเลย <laughs> แบกเลยก็ได้บ่เป็นหยังครับพื้นที่จังสี่ครับ อ่าครับอีกนิดเดียวครับแม่ควรอีกนิดเดียวครับ
ได้เยอะยังคะ
ได้ได้ผมว่าเยอะแล้วครับน่าจะเต็มรถนะฮะดูแม่แม่ครับ โอ้โหเขาเอาต้นกล้วยมาปลูกครับเจ้าของเอาต้นกล้วยมาปลูกนะครับไม่หวงนะฮะ โอ้โหสะออนเนี่ย พี่น้องชาวช้างอยากได้ก็ อ่าทักมาหาผมได้นะฮะไม่ขายนะครับไม่ขายครับแต่จะพามาเกี่ยวนะฮะพามาเกี่ยวมาตัดเอานะฮะ มาตัดได้นะฮะ พี่น้องชาวช้างเขตพัทยานะครับ นี่ครับ อ่า สวยครับสวยสวยครับ เจอฝนนะครับ แม่ควรก็พามาเกี่ยว สามสี่ครั้งแล้วเนาะแม่ควรเนาะตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ของ
ช่วงแรงๆเนาะ ช่วงก่อนที่
มาเล็มเอา
อ่าก่อนที่พายุจะเข้านะฮะ ก็มาเล็มๆนะครับอยู่ไม่ไกลจากสวนครับตรงนี้นะฮะก็จะมีอยู่สองสามที่นะครับในพัทยาที่ว่า อ่าพ่อควรแม่ควรไปเจอไว้นะครับ พอแล้วครับ นู่นครับเกี่ยวอะไรมาตั้งแต่นู่นนะครับเพื่อจะให้มีทางเข้านะครับ เพื่อจะให้มีทางเข้านะครับ
สวัสดีค่ะแบกไปเลยค่ะพ่อควาน แบกไปเลย
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs> แบกไปเลยค่ะแบกไปเลยแบกให้หมดเลยนะคะไม่ต้องแบ่งนะคะ
ไม่กลัวครับ
ต้องขอกราบประทานอภัยนะคะพี่ๆค่ะ
เพื่อลูกสาวนะครับไม่กลัวครับ
ก็จะมีเสียง
หญ้าแห้งอย่างนี้ไม่กลัวนะฮะ
เหนื่อยๆบ้างนะคะต้องขอกราบประทานอภัยนะคะ ก็แบ่งกันนะคะแบ่งหน้าที่กันทำนะคะช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็แบกไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ขับรถเข้ามาได้นะคะนี่ก็เป็นเกี่ยวไว้แล้วนะคะ
สวยมากๆครับ
ก็จะแสงแดดนิดนึงนะคะแม่แม่ขาก็เป็น
ถ้า
ฟ้าสว่างทางสะดวกแล้วนะคะ
ถ้าปลูกที่บ้านเกิดได้คงจะดีนะฮะ
เดี๋ยวลองไปค่ะลองไปปลูกนะคะเดี๋ยวสิ้นเดือนนะคะก็ สิ้นเดือนนี้นะคะจะเข้าไป ขอเจ้าของสวนนะคะขอเจ้าของสวนให้ขออนุญาตกลับไปอยู่บ้านนะคะกลับไปอยู่บ้านพาพี่วาดไปด้วยนะคะ ก็ ฝากให้กำลังใจด้วยนะคะก็ยิ่งวันแม่ควานก็ยิ่งตื่นเต้นนะคะว่า เจ้านายจะว่ายังไงนะคะก็ใจแม่ควานพ่อควานก็คิดถึงบ้านแล้วค่ะเพราะว่าอะไรก็ไม่เท่าอยู่บ้านเรานะคะ อยู่บ้านก็อยู่แบบพอเพียงนะคะ ทำเศรษฐกิจแบบพอเพียงได้นะคะ ก็พอถ้าเราไปอยู่บ้านนะคะก็ยังพอมีเซฟค่าใช้จ่ายไว้พอได้เป็นคะแนน จ่ายหนี้พี่วาดนะคะ ก็ตั้งแต่เราเป็นหนี้มาก็ดอกเบี้ยก็เกือบสองแสนกว่าแล้วนะคะ <laughs> ก็สู้ๆนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีค่ามากๆเลยนะคะให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะหากไม่มีคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะคอยให้กำลังใจนะคะคอยอยู่เคียงข้างครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาก็ เราก็ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงไปแบบไหนนะคะเราก็มีกำลังใจที่มีค่าที่ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ
สงสัยจะไม่เต็มนะก่อน
ค่ะ
สงสัยจะไม่ติด
เดี๋ยวถ้างั้นไปเกี่ยวต่อนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอสาวๆที่บ้านนะคะแม่ควานขออนุญาตไปเกี่ยวหญ้าให้พ่อควานต่อนะคะน่าจะยังไม่เต็มรถนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีค่ามากๆเลยค่ะ
สิ่งมากๆครับแม่ขวัญสิ่งมากๆครับ <laughs> โอ้โหดูครับผมนั่งบนรถหญ้าแล้วฮะตอนนี้ครับ ดูครับ ดูความซิ่งนะฮะโอ้โหโอ้ อยากกระฟาดแปดนะฮะแม่ขวัญครับโอ้โห เบาได้เบานะครับเบาได้เบานะครับ โอ้ โอ้ ตายแล้ว
รถ
เดี๋ยว
รถไฟ
โอ้ โอ้ อ่าเดี๋ยวผมขับเอง มันมันติดตรงนั้นครับมันหนักรถมันหนัก โอเค
นักพอควันล่ะพอควันนั่งวงกันไหม
โอ้เกือบหัวซักครับเมื่อกี้ครับ โอ้คุณป้าเอาต้นสับปะรดมาส่งพอดีเลยครับ อืมทางเข้าบ้านแม่แม่แม่ มึงครับ มอเตอร์ไซค์นี่พังหมดแล้วฮะ <coughs> ได้ยังนั่น โอ้เก็บเก็บเก็บครับงามงามงาม เกือบหัวซักกระเทียมแม่เมื่อกี้ไหม ฮะ ลูกพี่พาตกหลุมตีลูกพี่สิ่งแห้งเนาะ โอ้มาพอดีเลยครับต้นสับปะรดคุณป้ามาส่งพอดีเลยครับขอบคุณครับ นี่ครับ สับปะรดก็หมดพอดีนะครับ น้องกวางทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็โยนให้เมื่อเช้าครับก่อนจะไปตัดหญ้านะครับ นี่เลยไงนี่นะ ระวังเหยียบน็อตในเด้อนั่น น็อตเพิ่นลื้อออก ฮะ เหยียบปะเขาแล้วหนังเหนียวโอ้ แสดงว่าหนังเหนียวแห้งเนาะ <laughs> เฮ้ยต้มเนาะ แกงจืดเนาะ มันมีแห้งเลยเตี๋ย
ขี้ข้านสิ
มันมีแห้งเลยแม่นบ่
ขี้ข้าน
<laughs> รถคุณป้าก็ เข้าไปหาหมอบ่อยครับ ค่าซ่อมนะ โอ้ ครับ รอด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  โอ้แห้งดีครับหญ้าแห้งดีมากๆครับ นี่ครับ ดอกแดกดอกแดกไปเสียหญ้าให้ยังไงดอกแดก เป็นไหนพี่วาด กินของแซ่บเป็นยังไง พี่แม่เกือบผ้าหัวซักตัวพี่วาด โอ้ยเนาะ ครับผม เหรอ คลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้น้องนาตยาพี่วาสนาด้วยนะครับแม่ๆครับ สวัสดีครับ